โค้ชธงธงชัยสุโกกีสุดงงธีรศิลป์แดงดาเจ็บอยู่แต่มาโน่โพกิ้งเรียกติดทีมชาติไทยได้ยังไงทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับโค้ชธงธงชัยสุโกกีเฮดโค้ชของทีมเดอะแรบบิทบีจีปทุมยูไนเต็ดทำเอามาโน่โพกิ้งเฮดโค้ชทีมชาติไทยต้องสะดุ้งหลังให้สัมภาษณ์ว่าสุดงงเหมือนกันที่ธีรศิลป์แดงดากองหน้าตัวเก่าของทีมมีชื่อติดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดทำศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ที่จะเจอกับจีนและสิงคโปร์มาโน่โพกิ้งประกาศรายชื่อ 26 นักเตะทีมชาติไทยก่อนที่จะมีการตัดชื่อนักเตะให้เหลือ 23 คนสุดท้ายก่อนลุยศึกสำคัญทั้ง 2 เกมวันที่ 16 และ 21 พฤศจิกายนนี้โดยธีรศิลป์แดงดาครับได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เกมศึกฟุตบอลลีโว่ไทยลีกที่ BG บุกไปเอาชนะสุโขทัย 2-1 เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาจากนั้นก็ไม่ได้ลงสนามให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเลยทุกรายการนะครับตอนนี้เจ้าตัวยังไม่หายจากการบาดเจ็บและยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ประจำทีมทำให้กุนซือ บีจี ปทุมยูไนเต็ดสุดงงเหมือนกันว่าทำไมมาโน่โพกิ้งถึงเรียกมุ้ยไปติดทีมชาติไทยเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชธงกันครับ
ตกลงพี่มุ้ยเนี่ยจะหายทันใช่ไหมพี่
ก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่ามุ้ย มีรายงานว่าเจ็บมาตลอด
ก็มุ้ยยังเอาไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะออกมาในรูปไหนนะครับแต่ ตั้งแต่มุ้ยเจ็บ ยันถึงวันนี้มุ้ยยังไม่เคยซ้อมร่วมกับทีมเลย ยังอยู่กับทีมแพทย์ตลอด ก็ต้องรอดูว่าอาจจะหายก็ได้นะครับแต่มีความรู้สึกว่า ก็งงเหมือนกันครับก็ต้องรอดูว่า อัปเดตอาการล่าสุดเป็นยังไงแต่ย้ำตรงนี้ว่ามุ้ยยังไม่เคยซ้อมกับทีมเลย
อย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานจากแหล่งข่าวว่าจริงๆแล้วทางผู้ใหญ่ของทั้ง BG แล้วก็การท่าเรือนั่นก็คือมาดามแป้งซึ่งเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับก็ได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการรักษามุ้ยให้หายแล้วนะครับแล้วก็ทาง BG เองนะครับก็จะไม่ใช้งานมุ้ยกับสโมสรนะครับเพื่อให้มุ้ยมีความพร้อมมากที่สุดสำหรับการลงเล่นให้กับทีมชาติไทยครับนั่นทำให้มุ้ยมีชื่อติดทีมชาติไทยเป็น1ใน 26 คนนั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับหากมุ้ยหายไม่ทันจริงๆนะครับมาโน่ก็จะหันชื่อมุ้ยทิ้งก่อนที่จะตัดชื่อให้เหลือ 23 คนสุดท้ายก่อนจะลงสนามพบกับทีมชาติจีนนะครับแล้วก็จะเลือกนักเตะคนอื่นเข้ามาทดแทนนะครับซึ่งกองหน้าที่อยู่ในโผก็คือปรเมศวร์ อาจวิไลกองหน้าจากเมืองทองยูไนเต็ดที่ยิงไปแล้ว 4 ประตูในฟุตบอลไทยลีกนะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็คือยศกรบูรพานะครับกองหน้าวัย 18 ปีจากชลบุรีที่ทำผลงานได้ดีในฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยในการไปอุ่นเครื่องที่แผ่นดินยุโรปนะครับก็ต้องมาตามลุ้นกันว่าอาการบาดเจ็บของมุ้ยธีรศิลป์แดงดาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็จะหายทันพร้อมลงสนามให้กับทัพช้างศึกในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหรือเปล่านะครับแต่ดูแล้วโอกาสที่จะฟิตเต็ม 100% ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยมีน้อยเหลือเกินนะครับทำให้ก็ต้องลุ้นแล้วนะครับว่ามาโน่จะเลือกใคร มาลงสนามทดแทนนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเลือกในแดนหน้าค่อนข้างน้อยแล้วก็ที่สำคัญครับฟอร์มการเล่นของกองหน้าสัญชาติไทยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มตกกันเป็นแถวเลยครับ